เตรียมรับฝนหนักแรง อุตุประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ตอนบนเริ่มมีฝนกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ส่วนในบริเวณภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นแค่2จังหวัดคือจังหวัดจันทบุรีและตราด ซึ่งในบริเวณภาคเหนือและภาคกลางจะเริ่มมีฝนตกกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำวันนี้ไปจนถึงช่วงดึกส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าไล่ยาวไปจนถึงช่วงดึก ซึ่งจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ซึ่งเมื่อเราดูจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าในค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้จะมีฝนเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยจะมีฝนตกกระจายตัวไปจนถึงช่วงเที่ยงคืนนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคตะวันออก พอถึงช่วงบ่ายจะเริ่มมีฝนเกิดขึ้นก่อนตั้งแต่บริเวณภาคใต้ตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออก จากนั้นกลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำซึ่งลักษณะของฝนจะตกกระจายตัวต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกด้วย ซึ่งก็เป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนฉบับที่ 2ถึงรายชื่อจังหวัดเสี่ยงภัยพื้นที่ฝนตกหนักถึงหนักมากดังจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 24 กรกฎาคม 2565 ฉบับที่ 2 ลงวันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังนี้ วันที่ 20 กรกฎาคม 2565 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ด อำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคตะวันออกที่จังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ส่วนในวันที่ 21-22 กรกฎาคม 2565 ที่ภาคเหนือในบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกกำแพงเพชร ตากและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ด อำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ระนองและพังงา ส่วนในช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 บริเวณภาคเหนือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิจิตร พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดมุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง ที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา และภูเก็ต สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยู่ในรายชื่อตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ และเฝ้าระวังเอาไว้ล่วงหน้า ส่วนในพื้นที่อื่นๆ จะมีฝนตกกระจายตัวเข้าไปปกคลุมได้เช่นกัน แต่แค่ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ แต่ก็ขอให้ทุกท่านเฝ้าติดตามมวลน้ำ รวมถึงแนวโน้มสภาพอากาศที่อาจเปลี่ยนแปลงได้แบบวันต่อวัน ซึ่งเราต้องมาติดตามดูไปพร้อมกันนะคะ อีกทั้งในช่วงนี้จะมีฝนตกโปรยปรายลงมา ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ใช้ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน ในขณะที่เกิดฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากในขณะที่ฝนตกจะทำให้ถนนลื่น และเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย พร้อมกันนี้ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย และขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งแอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปค่ะ